สวัสดีค่ะ พามาชมน้องนะคะ น่ารักน่าชังหรือเปล่าเอ่ย เป็นเพศเมียนะคะ มุมนี้เห็นชัดไหมคะ ตัวจริงขาวมากเลยนะ น่ารักมาก นี่ค่ะข้างหลังน้องเขา โอ้โห น่ารักจังเลย อ่ะน้องไข่มุกโชว์อีกตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อุ้มตัวนี้ไว้
เอาไม่เป็นไง
ตัวนี้ตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแข็งแรงกินเก่งค่ะ นี่ข้างหลังน้องเขานะคะ <laughs> โอ้โห ดิ้นเก่งนะคะ อ่ะ เอามาใกล้กันหน่อยค่ะ อ่ะ ปิดท้ายคลิปด้วย ใกล้ๆกันหน่อย
อยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อน
อ่ะมุมนี้ค่ะลูก ทุกคนจะได้เห็นชัดเจน โอ้น้องรักกันนะ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ